ตอนเช้าก่อนกลับแม่จีน่ากำลังจะแต่งตัวให้น้องบัว แต่งหน้าสวยๆกลับบ้านกับสวรรณเขตวันบอกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อเจเด้อโอ้สกึ่มกะอิ้วเด้อเด้อ
หลับตานะคะ
แต่งตัวก่อนเด้อทุกคน
แต่งสูงให้เพิ่นก่อนหน้าแห้งแห้ง
อืม พี่จีน่าเปิดประตูออกรถคนเห็นเอออันแดดนะเออเขาถ่ายคลิปอยู่โอเค เปิดรถเอาบ่เป็นหยังเออ
เออ ไม่ค่อยเห็นหงเนาะ
อืม
โอ้ย
แม่จีน่าทาหน้าให้นะจ๊ะวันนี้ ขนตาไปรุดมาอยู่บ่อนที่เมื่อคืนกิน ขนตาไปลงมาเมืองตีนไปแตะแตะเป็นห้าวสัน
อ่า อันนี้น้ำน้ำน้ำตกอ่ะเอามือมาค่ะ ตบหนามาบำรุงก่อนนะคะ หน้าไม่ได้บำรุง
บำรุงใส่หน้า ตบขนาดเป๊ะ
ตบตบไปเลยเป๊ะๆเออ เก่งมากค่ะ
ๆสุดยอดสุดยอดติแม่จีน่า
อืมทากันแดดลงไปอีก ทุบลงไปเลยเด้อ
ลูกตัวหนาเลย
นี่
นอนรับบ่คืนนี่นะถามดู
หลับอยู่
ฝันอะไรบ้าง
นี่กระจก
ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันอะไรบ่
ไม่ได้ฝัน
แบบอย่างเดียวบ่
หลับอย่างเดียว เมื่อก่อนเมื่อก่อน เมื่อก่อนหนูก็เป็นคนรักหน้ารักผม แต่ว่าหลังจากที่ป่วยนี่ก็ไม่ไป ไม่ได้เข้าในเมืองไม่ได้ทาอะไร หน้าก็เลยเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนนี้รักหน้ามาก ไปไหนไม่ให้โดนแดดเลย
อื
เมื่อก่อน
ม
ผมก็บำรุง ผมก็
แต่ก่อนชอบสวยใช่ไหม
โดยชอบสวย
ชอบงาม
หุ่นก็ชื่อยามาลดหุ่นลดขาลดแข้ง
พูดนะป๊าดคำภาคของวงการความงามเนี่ยอลังการด้วยนี่
โดยเมื่อก่อนหนูชอบแบบนี้เมื่อก่อน
โอ
ชอบ้แต่งหน้า
ชอบแต่งหน้าชอบดูแลผม
ผมหน้าหน้านี่โดนแดดไม่ได้หน้า
โอ้
ไม่ธรรมดานะคะ
และก็ลดหุ่นตลอดบอก
โดย
อืม
ห้ามอ้วน
สบายดี FC อีกรอบหนึงที่แต่งตัวไปเรียบร้อย
โดยแบบว่าแบบว่าหน้าท้องหนูไม่ไม่ให้มีหน้าท้องแบบ
ป้าอันยิ่งกว่าเราได้นี่นะห้าม อ่านแต่ก่อนนั้นห้ามโดนแดดห้ามอ้วน
โดย
อืม
อืม
แบบว่า เป็นคนบ้านนอกอยู่ แต่ว่าหนูก็ใช้เสื้อหลายตัว
หมายถึงว่า
ไม่ให้โดนแดดใช้เสื้อหลตัวใส่ถุงเท้า
ไม่ให้
เดี๋ยวมาดูเด้อพี่น้องว่าสาวบัวจะสวยไหมเดี๋ยวให้พี่จีน่าเนรมิตก่อน
ถุงมือ เมื่อก่อน อันนี้มันมันขึ้น
อ่านก่อนแล้วค่ะลูก
เป็นไงตะกี้มักสวย
เลยเมื่อก่อนนี้มักสวย
อืม เมื่อก่อนนี้มักสวยนะจ๊ะอืม
แม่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 ยังบอกว่า อุ้ยยาสระผมมันเป็นเท่าไหรขวดละแสนสองแสนก็ซื้อขวดละแสนหาซื้อใช้ผม
อืม
แบบผมผมแบบผมยาวผมดำแบบแบบว่าแบบรุงผมได้ทำหมักผมได้ทีนี้
อืม
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นไงบ้างลูก
ผมร่วงหมดเลย
หืมเบิร์ดเลยบอลนี่
มันบ่ตัวก่อนเยอะกว่านี้
แต่ก่อนห้ามดำใช่ไหม
ไม่แตะก่อนดำดำ
ไม่ห้ามโดนแดดบอก
ดำเงาเงาเลยผม
ไม่ผิวนะแม่
โดย
ผิวก็ห้ามโดนแดดได้สมัยก่อนนะ
ไม่ให้โดนแดดเสื้อก็สองตัวเลยกางเกงถุงเท้า ถุงมือ
ลืมเอาขาตั้งกล่องมานำ
โอ้ย
อืม
FC ก็ได้ดีมันจะเอาไข่แกงไข่มาให้แกหน่อยเพิ่นว่าเอื้อยเอื้อยหักอะ
บอก
อะเอาให้ซาบัวเพิ่นว่าอย่าเราหิวข้าวเพิ่นว่า
กินแล้วบ่เลย
ยัง
ปั้นกินไก่หรือยังไก่เพื่อนเอาให้นะ
เอากินกินลูกกินกินกินยาแล้วมัน
รู้สึกว่าผอมลง
กินนิดนึง
ไม่พอไม่ได้เดินทั้งวัน
คลิปนี้ปิดจ็อบคลิป เอ้ยปิดจ็อบเที่ยวสวยๆนางบัว
กินมันมันเพราะว่าไอ้นั่นนะข้าวมันแข็งมันเย็น
แม่จีน่าจะเนรมิตให้สวยๆกลับบ้าน เขาทำหาสร้างแล้วบ้านนี้เนาะจีน่า
อืม แต่งไม่บะแต่งเบาๆเท่ากับสวยทั้งวัน อืม
คันแม่จีน่าแต่งหน้าให้แล้วไม่ได้ผิดหวังหรอก สวยจะบอกให้ มาแล้ว
ก็ยัง
ป๊าดมีคิ้วอะไรปะเนี่ย มีคิ้วอะไรได
สบายดีข้อยยังอยู่ห้องอยู่
มาพี่เด้อพี่เด้อ
สบายดีคนสวย
สบายด
มาเบิ่งเนี่ยีไปแต่งหน้าให้น้องสาว
สบายดีก่อน
อ้าทำไม
เจ้าเด้อเนี่ยนี่ เดี๋ยวให้จีน่าแต่ง
เอ
มีคิ้วมีตาได้ป่ะนี่
ว้ายหยุดสวยหยุดงามบ่ได้เลยเนาะว่ามีหญิง
อืม ป้าเอือไปยังสวยมึงเนี่ยผมแต่งตัวมาผม
ดีเด้ แม่เรามาเลยเอาเพชรเอาเพชรให้เฮาได้เด้อ
งามแค่ อืม
พี่จีน่าสิพาไปบ้านแต่งตัวสวยมัน
นะ
เดี๋ยวสิฝากกาแฟมาให้กินเด้อ
โอ้คันมานี่ก็ยาบัดมาแหล้ว
บอ บริมาเลยฝากง่ายๆบริเนี้ย
ฝากเอา
กล้องพวกพวกมื้อนี้
เสร็จแล้วบอ
ป๊าดเพิ่นเอานี่มาให้ซาบัวพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วสวยมาก
FC ด้านนี้เนาะอืม
ได้อีซ้ำมาฝากซาบัวมื้อนี้เด็บมาเลยผู้สวยแท้เอ้ยข่อยเพิ่นแต่งตัวงามแท้ๆให้เอื้อสลาเบิ่งกับเพิ่นแต่งตัวสวยแต่เบิ่งแหน่ผู้ป๊าดงามแท้
สบายดี
งามแท้ๆพุ่นสิไปเวียกต่อแม่นบ่
เออ
มาเอานะเพิ่นในบาบุญเอ้ย
มามา
เอาแม่เอาแม่เรื่องตอนนั้นมาฝากก่อนกลับ เอื้อยเราก็จะเป็นการเพียงยังเป็นห่วงอยู่ ยังห่วงสะบัวยังสะบัวบ่ได้กินข้าว
แตงอันนั้นไว้ให้
เออ
มีหมักสลี่มีปิ้งไก่ไข่ต้ม
พูนป้าโทขอบใจพะแนนป้าเนยมาขอบใจป้าเนี่ยเลยไหมพูน
ไข่ต้มพอได้กินแน่นั่นมักสลี่เอ้า
อืม
อันนี้
ขอบใจหลายๆเอ้ยป๊อด
กินได้อยู่หรอโอ้ไปคลั่มไรจนขาดอาหารนี่บ่เป็นติบ่
โดย แมนแมนเข้าไปการมันบ่เอออยู่ดีไม่แห้งได้โทรหา
โชคดีเด้อ ไปเลยได้นี่
ได้ได้ได้โทรหา
คือนี่พวกนั้นพวกมาแต่อันนี้พวกมา
เอาหูยสวยเลยพี่น้องบานนี่น้องบัวสวยแล้ว
เดี๋ยวเติมมันลิปกลอสนิดนึง
มึงแน่เพิ่นมาเพิ่นแต่งหน้ากันสวยแท้มึงแน่ผู้
อ้าวแตงก็งามแล้วเนาะ
อะเอ้ยสลาให้แต่งหน้าสวยๆแน่เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นเอ้ยหักเพิ่นก็มาส่ง
บ่แตงมันก็จืดเลยเด้
แม่นแม่น
กว่าสิ
เครื่องสำอางแบรนด์หมดเลย
คือเฮาเรายังทางแต่
มันไปการซื้อได้บ่ได้แต่ง
ได้แล้ว
บีบีมันงามน่ะ
บ่อันเพชรนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เพิ่นแอดเฟซกันเนาะพี่น้องเพิ่นสิมาถามกันอาหารการกินเพิ่นบัดเวลาเพิ่นกลับบ้านเซโทรลิดน้ำเอื้อย <laughs> ขนาดผิวแห้งได้นี่ผิวแบบว่าถ้าบ่ได้จับยังพี่จีน่ายังเฮ็ดใส่โบกเครื่องสำอางว่าซั่น
เครื่องสำอางมันยี่ห้อ
บ่เพิ่นเพิ่นแต่ง
เอ้ยสลาอยากให้สวยอืม
เพิ่นแต่งเป็นเด้
ให้มีความสุขเพิ่นว่า
ไม่ยาก
ไปสิกลับก่อนยังสิเวียก
โอเคโอเค เดินทางปลอดภัยเด้อเอ้ยเด้อ
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ อยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญ
มายามใหม่เด้อ
โดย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 
มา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 
เอาเดินทางปลอดภัย
เอื้อยเพิ่นสิไปการพี่น้อยเพิ่นแม่นเพิ่นสวยเด้อืมเพิ่นมาส่งกว่าผู้แล้วเราเป็นอันเบิ่งดูว่าพระพี่น้ำใจแท้เพิ่นเพิ่นเป็นอันพนักงานราชการเพิ่นก็ยังมาเป็นห่วงสาวบัวพี่น้องเอ้ยบุญและเจ้าเนาะตาบุญเนาะมันออกบรรณาเฮาเพิ่นยังมาว่านํเนาะ
ป้า ดฝนฝนนั่น ตื่นมากก็สวยแหละ
ส่งให้อยู่ในกิน
แม่นเดี๋ยวเพิ่นไปแล้วได้ชิมผลิตน้ำเพิ่นใหม่อยู่เฮาก็ได้
หลักเมื่อกินข้าวอยู่เพื่อนตอนเช้ามาชมเนี่ยกินอีกเนาะ
เออ แม่น
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเป็นห่วง
เอ อแน่มาดู โอ้โหยขอบคุณแม่ซาร่าดู
โดยขอบคุณแม่สนาหลาย ๆ ที่ว่า ที่
อืม
ที่ให้ลูกได้มาเที่ยวเนาะ
แต่งหน้างามๆเนาะ
โดยแต่งหน้างามๆ
คันบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่มีโอกาสแล้วนี่เห็นบ่นี่อืม
โดย หน้าแห้งยังบ่ได้เห็นได้ว่างามบ่
อืมไปเยืองแหวนมึงดูงามบ่
ไปเยืองแหวนบนลูก
ไปลุกแก็บพี่จีน่า
ตื่นน้องตื่นเวรไหม
เดี๋ยวแป๊บเดียว
มึงดูไปเยืองแหวนมึงดู
ตื่นเวรตัวเองไหม
อืม ตกใจเลยโอ้โหยสวยไหม
บ่ บ่ได้ บ่ได้แต่งหน้าที่ตะลน
เออ สวยมาก
ป้ามีมีแห่งใจขึ้นบ่ป่ะนี่
โดย
โอ้ยจะสุดท้ายตาเตองามเลยสำนี่ฮะ
โดย
บอมาทายตัวเอง
บอสิท่าให้นางบัวไปไปออก
ไม่พอแล้วคนนั้น
ไปสวยแล้ว แป้งมันไม่จับแล้วเธอนั่นเออ
แห้งแล้ว
สวยไหมโอ้ยผัวเราเจอเมียเราบ่ได้บาด เออ เดี๋ยวไปจ่ายเงินให้ค่าโรงแรมกันก็ออกเดินทางเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้สักกึบยังบ่ได้แต่งขี้คาด
สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะกับีอืม
สบายด
ป้า
ผัวเพิ่นก็เมารถไปนั่งข้างหลังแล้วตอนนี้
หัว
เป็นยังไงไปไปเที่ยวปักเซกลับมาหลายหม่องหลายบอนมวนบอน้องบัว
ม่วนอยู่เลย
สุดยอดเนาะ
โดยม่วน
สุดยอดในชีวิตเลยเนาะ
สนุก แม่น
คุ้มคุ้มค่าบ่ไปนี่
คุ้มเด้อเนาะ ไปจน จนจะชุดแผ่นดินลาว
โอ้โ
โอ
โดย
ห
้ย
จนที่ฮอดอัตตปือ
เออคักคักคักเนาะแบบว่า
โดย
ชีวิตเนี่ยคือว่าเจะคล้าของสิบริมาฮอดนี่จักเทื่อเพิ่นว่ากำลังสิกลับไปส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยปันโคกก็แม่จีน่าไปส่งเพิ่นแล้วก็สิไปส่งแม่จีน่าอยู่สะพานไทยลาวพี่น้องเอ้ย
ได้ยินแต่ชื่ออยู่ใช่กะ
อืม
ได้พบได้เห็นกับมันนี่
แต่ไปหาเอื้อยหักอยู่บ้าน FC เนาะบ้าน FC เป็นเอื้อยหักเพิ่นก็มาเป็นห่วงเป็นใยมาให้คำแนะนำนู่นนี่นั่น
โดย
ส่งอ่าวิธีดูแลรักษาตัวเอง บอกสะบัวบอกสอนก็ดีใจประทับใจพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยซาร่างานนี่ทริปนี่ถ้าบ่มีเอื้อยซาร่าคือสิบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
โดย
สาวกึ่มก็สิกลับไปส่งน้องบัวอยู่บ้านแล้วก็ไปส่งแม่จีน่าทริปนี้ก็บ่ลืมที่จะให้น้องบัวขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ support ครั้งนี้ขอให้เพิ่นอวยพรแล้วสาวกึ่มก็สิได้จบคลิปนี้แล้วก็เออสิทยอยลงจนเบิดคลิปพุ่นแหละพี่น้องหลายๆคลิปไปหลายหม่องหลายบ่อนก็ถ่าย ถ่ายหลายอยู่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปมาแต่บางหม่องก็ติดติดลิขสิทธิ์เพลงลงบ่ได้แล้วก็เอาลงบ่ได้หลายคลิปเด้ออ่าให้น้องโบอวยพรพญาใจดีแน่แล้วสักกึ่มก็สิจบคลิปเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
โดยข้าน้อยก็ฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนอ้ายฮักเอ้ยฮักของแม่สลาและขอบคุญขอบคุณแม่สลาที่โอนเงินโอนคำมาให้ข้าน้อย ได้ไปเที่ยว ไปเปิดหูเปิดตาไปเบิ่งไปรับชมสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะมันขอให้แม่สลากับอ้ายฮักเอ้ยฮักเพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าจุไรความไข้อย่าชูมี สาธุ
อืมอ่ะพี่จีน่าเสริมอะไรไหม
อื
จะจบคลิปแล้วเธอพูดซิเธอพูดต่อสิเอาเอาไปหนาเธอก็ได้อ่ะไปหนาเธอบัดนี้
ม ก็ขอให้ โอ้มานำกันเนาะ
อืม
มานำกันกับคักพาเพิ่น
เราชมเราเที่ยว
อ่าเลาะชมวิวคือฝึก
อืม
ข้างนี้ก็ถามเพิ่นตลอด ถาม อบรม อบรมจิต อบรมใจ พาดูรู้เห็น อ่านะคะ หลาย ๆ แบบหลาย ๆ อย่าง
อือฮึ
ไม่ได้รู้แค่ธรรมชาติภายนอก ธรรมชาติภายในก็ให้เพิ่นรู้
อืม
เพิ่นก็ได้แนวคิดหลายบ่เป็นจั่งใดคนรู้ลูก
โดย
อ่า รู้หลักวิธีการใช้ชีวิต
การดูแลตัวเอง
อ่า การดูแลตนเอง สังคมเพื่อนใหม่
อาหารการกิน
อาหารการกินแม่นบ่
เราก็ได้ความรู้ได้
โดย
อาเฮาก็เป็นความสุขเนาะ อ่า ได้ได้ละได้หลายอย่างมากรอบเนี้ย
แม่
ได้ โอ๊ย มหาศาลเลยจ้ะ อ่า ถือว่าได้ อ่า ได้หลายอย่างแบบมหาศาลล้นหลามม่วนคุ้ม
เรากึ่มก็ดีใจที่ว่าได้เห็นพาสาวบัวไปเห็นไปเบิ่งเนาะแล้วก็บอกบุญชาตินี้บุญวาสนาถ้าบ่มีเงินสละ support บ่สกึมบ่ได้พาไปก็คือสิบ่มีบุญตาได้เห็นเพิ่นว่า
โดยคือสิ
กับครอบครัวเพิ่น
แม่น
บ่เห็น
ก็ได้
ขอบคุณเด้
โดย
อ เอื้อยซาร่าคนสวยนะคะ
คือจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายที่จะไปเมืองอีก
แม่นเฮาเฮาบ่มีเงินเนาะ
อ่าหนู
เราบ่มีเงินโดย
อ่า ตั้งจิตตั้งใจเด้อ รอบหน้าก็ไปเองว่าสิ
โดย
อ่า
แต่ก็อยากไปอยู่แต่ว่า
รอบหน้าอยากไปอีกไหมคะ
อยากไปอีกอยู่
อยากไปแบบตนเองใช่ไหมรอบหน้าน่ะ
โดย
ไปแบบว่า
แบบว่าไปแบบว่าแข็งแรงแบบหายดีเนี่ยมันจะได้มีความสุข
อ่า ตั้งจิตไว้แบบนี้ไหม
อืม
โดย
ตะรอบหน้าตั้งจิตว่าฉันจะดูต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
โดย
เฮาจะอาจจะต้องดูแลตัวเองให้หายรอดปลอดภัย มีอาชีพการงานการเงินแล้วก็ส่วนนั้นเอื้อยจีน่าไปอีกแม่นบ่
โดย
รอบหน้าอยากให้ไปนำอยู่บ่
ไปอีก
อารอบหน้านั้นพาเอื้อยไปเด้อบัดนี้
โดยใช่ไหม
อากับสาวกึม
อืม
อ่านะคะ ดูแลตัวเอง ให้สวยสดงดงาม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
โดย
ต่อยอดต่อทุนอาชีพการงานก็ฝึกให้ไปเป็นแล้ว เนาะ
โดย
อ่า ต่อไปก็แนวทางนู่นนี่นั่นเฮาก็ได้รู้หลาย ๆ แบบ ต่อไปก็ตั้งจิตจำนงไว้ว่า จะไปแบบสวยรวยปังดังเลิศนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่มีความสุขแม่นบ่
โดย
เพราะว่าเห็นเอยจีน่าเฮ็ดแหละเป็นอะไร
สนุกมากเลย
มีชีวิตชีวาสนุกอันรสเบิกบานเหมือนน้ำพุแม่นบ่
โดยหนูก็อยากทำอย่างนั้นแต่ทำไม่ได้
อ้ายดีมากสุดยอดมากจ้า เยี่ยมยอดเห็นไหมมันเป็นพลังที่แบบว่า คือมันเป็นพลังความคิดมันมีชีวิตใหม่
อืม
การที่เพื่อนนั่นนอนห่อเหี่ยวเปลี่ยวใจหมดอะไรตายเบิดจะสิ มันกับบ่มี
อืม
สิ่งนี้หายไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หายไปไหมสิ่งเหล่านี้ที่เกิดในใจหายไปหมดแล้วใช่ไหม
มันมันก็ดีกว่าอยู่บ้านนะอยู่บ้านมันก็ไม่ไม่รู้เป็นอะไร
เออตอนนี้เดี๋ยวสามเหมือนมีน้ำเหมือนมีน้ำพุในใจไหม
ตอนนี้ โดย
อ่า
ออกข้างนอกแบบว่า จิตใจเฮามันก็
มี
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากตอนเฮานอนอยู่ในเฮือนหั้นเด้
อืม
มันก็ต่างกันเลยเนาะ
มีพลังวังซ่าขึ้นแม่นบอ
โดย
มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นแม่นบอ
โดย
นาน รู้สึกปีติปลื้มไหม รู้สึกปลื้มปิติยินดีไหม
แบบคือออกมาข้างนอกที่ก็คือแบบว่าเฮาบ่ได้ป่วยหั้นนะเฮารู้สึกความรู้สึก
อืม
ความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ป่วยแม่นบอ
อืม
โดย
รู้สึกแบบเหมือนคนปกติใช่ไหม
แบบว่า แบบว่าไปเที่ยว มันมันรู้สึกแบบคือบ่ได้ป่วยนะ
อืม ดีมาก กลับไปนี่จะทำอะไรบ้างอาที่ตั้งใจไว้
กลับกลับไปหายแล้วบ่คือตอนนี้
ก็หลังจากนี้ตั้งใจจะทำปะอ่าปฏิบัติตัวเช่นไร หลังจากกลับจากเที่ยวเนี่ย เราอะ มีความคิดว่าตั้งปณิธานนะตั้งใจเนี่ยสิปฏิบัติตัวนะได้กลับไปนี่
แนวใด
อ๋อ ตั้งใจแบบว่า ตั้งโตะอันการอยู่การกินนี่บ่
แม่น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 
พิจารณาโดย
สิได้แนวคิดบ่ได้เจ้าแนวคิดแนวใดบ่ที่ไป
แนวคิดอะไรแบบได้จากการเที่ยวแล้วก็ได้ฟังคนนั้นคนนี้พูด อ่า มีกำลังอ่าหนึ่งมีกำลังใจเพิ่มขึ้นที่อยากแบบว่า ปฏิบัติปฏิบัติตัวใหม่ จะต้องดูแลรักษาทานอาหารเสริมต้องดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ดูแลตัวเองไหม
โดยกลับไปก็สิตั้งโตใหม่
อะฮะ
ดูแลอาหารการกินอืม
อาร่ำอาหารการกินโดย
ดูแลตัวเองใช่ไหม
ออกกำลังกงกำลังกายย่างคือพี่จินาบอก
ดูแลตัวเอง
คือพี่สลาบอกแล้ว
โดย เพราะว่าแต่ก่อนเราก็บ่รู้เนาะเราก็บ่รู้ว่าอิหยังกินได้อิหยังกินบ่ได้เพราะว่าเราก็ไปหาแพทย์หาหมอก็ไปหาหลายหลายบ่อนเนาะ
อะฮะ
ผู้นี้ก็ให้กินอันนี้ ผู้นี้ให้กินอันนี้เราก็บ่จักเราก็กินหั้นนะ
อ่าแต่ก่อนกะบ่จักเสื้อไผนำแม่นบ่
แม่น
บ่ได้โอนโซนไผแม่นบ่
บ่จักว่าสิเชื่อไผไผก็บอกว่าอันนี้กินได้เด้อ
บัดนี้เชื่อหรือยังคะ
โดย
เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้ว
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว
อ่า ทีนี้ก็ต้อง อ่า รู้หลักการ รู้วิธี รู้หลักการ รู้แนวคิดแล้วใช่ไหมคะ
โดย
อ่า ต่อไปก็ อ่า อวยพรนะคะ ให้หนูนะคะ รอดปลอดภัยมีความสุข และก็หายวันดีคืนเด้อบัดนี้นะอ่า
โดย
อันนี้ก็คือก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ สิ่งสำคัญก็คือจิตใจนะคะ ที่จะเข้มแข็งแล้วก็เหนี่ยวนำให้เราอะสู้นะคะ กับสิ่งที่เราเป็นเข้มแข็งอดทน เพราะว่าคนที่เป็นระดับเราอะสำหรับคนที่เขาประพฤติปฏิบัติได้ คิดได้ทำได้ เขาก็กลับมาเป็นปกติ มีชีวิตที่ราบรื่นปลอดภัยได้ แปลว่า หายไข้หายเจ็บได้เหมือนกันเนาะอ่าขอแต่อย่าท้อแท้สิ้นหวังนะคะ
โดย
ขอแต่ว่าเรามีพลังใจที่จะนะคะ
โดย
กลับมานะคะ มีชีวิตชีวาเหมือนมีน้ำพุในใจเนาะนะคะ เข้มแข็งเนาะนะคะ เพราะทุกคนน่ะให้ความรักนะคะ ให้ความสำคัญกับหนูเยอะแยะใช่ไหมคะ
โดย
อ่านะคะ ดังนั้นก็มีพลังใจเพิ่มขึ้นก็อ่าลุกมานะคะ ปฏิบัติปฏิวัติพัฒนานะคะ อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ ข้อห้ามข้อควรระวัง เรารู้แล้ว รู้แล้วหนอนะคะ
โดย
อ่า บัวสวรรค์รู้แล้วหนอเขาจะทำให้ได้เออปฏิบัติให้ได้ดูแลตัวเองให้ได้
ปฏิบัติดูแลตัวเอง
ต่อไปก็จะเป็นบุคคลที่แบบว่า เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม มีความสุขมานี่ค่ะเท่ากับ
โอเค
สิใช้ชีวิตได้
พี่จีน่าเป็นก็คือสิเมื่อยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาแน่จะได้ก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะค่ะร่ำรวยเด้อ FC ทุกคนเด้อคลิปนี้สาวกื่มกับพี่จีน่ากับสาวบัวก็สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดีจ้า สวยๆได้อลูก